โพเนบาลอตา บานอบาโมปามลือ โอเวตาสาอือลืออโพ มือโพควาลืออโพ มือโพควา ตานาโซนาซาโมและเดปา เตเตอา มือขี้ลือมือนา กว่าช่วยโพ สาฮือออกว่าช่วยโพสาฮือออน อเม อาโพฮอโมและเดปาและชอทอง อามีมือเนื้อคอ โพเมฮอบาเรเธอโพ เมฮอบาเรเธอ อายุวันโนสุขังพะลัง